ฝรั่งต้นนี้นะครับ ตอนที่ซื้อมาว่าเป็น ฝรั่งแตงโม แต่ก็เป็นแบบ เพาะเม็ดมานะครับชุดทดลองปลูกขายใน เพจเมื่อ เกือบ2 ปีนะครับ ก็ยังไม่ได้ตัด แต่ง เช้านี้มาดูนี่เพลียลงแล้วครับ เพลียลงแล้วถ้าเป็นแตงโมจริงเอาไว้ตอนนี้สวยเลยนะครับแต่ผมจะตัดนะครับ จะตัดกิ่ง ก็ตัดไปเลยนะครับตามความรู้สึกนะครับ ว่าเราจะขนาดประมาณไหนนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วก็เลือกใบที่แบะออกข้างนะครับเพื่อให้ยอดที่แตกมาเป็นทรง นะครับเพราะว่ายอดที่แตกมาจะอยู่ที่ตาใบนะครับ